สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชม ช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็มาพบกันอีก เช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ย้ำเตือนกันอยู่เสมอนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ท่านผู้ชมก็ต้องวิเคราะห์ข้อมูลนะครับถ้าจะนำไปใช้ หรือเรามาคิดกันเล่นๆก็ได้นะครับมาฝึกสมองกันไม่จำเป็นต้องไปซื้อไปเสี่ยงอะไร สำหรับคลิปนี้มีหลัก10บนนะครับเอามาฝากกันเป็น2สูตรเทียบชนนะครับจะมี2สูตร เอามาเทียบชน เป็นของงวดวันที่ งวดต่อไปคือวันที่16สิงหาคมนะครับ16 เดือน 8/63 นะครับ สูตรนี้เข้ามาทั้งหมด9งวดติดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับจากงวดแรก เดี๋ยวตอนท้ายเราค่อยมาดูนะครับว่าตำแหน่งที่เรามาบวกกันนี้มาจากไหนนะครับ งวดแรกนะครับที่เริ่มเข้ามาจากงวดที่ออก403ตำแหน่งที่เรามาใช้บวกกันก็มีแค่3ตำแหน่งนะครับ9บวก5เป็น14 14บวก7เป็น21นะครับได้เลข1สูตรนี้เพิ่มไปทีละ3แต้มนะครับ1 4 7 0 3ทั้งหมด5ตัว ผลรางวัลที่ออกก็คือ403หลัก10บนนะครับหลัก10บนคือเลข0งวดต่อมานะครับ2บวก5เป็น7บวก0ก็ได้7นะครับ70369ผลรางวัลที่ออก938หลัก10คือเลข3งวดต่อมานะครับ4บวก3เป็น7บวก7อีกเป็น14ได้เลข4 47036ผลรางวัลที่ออกนะครับ446ตัวที่มาหลัก10คือเลข4งวดถัดมาครับ6บวก2เป็น8บวก1เป็น9 92581ผลรางวัลที่ออกคือ095ตัวที่มาคือเลข9 งวดถัดมาครับ0บวก2บวก1ได้เลข3 3 6 9 2 5ผลรางวัลที่ออก5 6 7ตัวที่มาคือเลข6งวดต่อมานะครับ9บวก2เป็น11บวก2อีกเป็น13ได้เลข3เพิ่มไปทีละ3แต้มนะครับ3 6 9 2 5ผลรางวัลที่ออกก็คือ9 6 7หลัก10คือเลข6งวดถัดมานะครับ6บวก8เป็น14บวก5เป็น19ได้เลข9เพิ่มไปทีละ3แต้ม9 2 5 8 1ผลรางวัลที่ออกคือ2 8 2 5 8นะครับ หลัก10คือเลข5งวดต่อมานะครับ2บวก0บวก7ได้เลข9เพิ่มไปทีละ3แต้มก็จะเป็น9 2 5 8 1ผลรางวัลที่ออก286หลัก10นะครับตัวที่มาคือเลข8งวดที่ผ่านมานะครับ0บวก5บวก2ได้เลข7 7เพิ่มไปทีละ3แต้มนะครับ7 0 3 6 9ผลรางวัลที่ออก391หลัก10คือเลข9ทีนี้ของงวด ปัจจุบันนะครับงวดที่จะถึงคืองวดวันที่16สิงหาคมนะครับอันนี้คำนวณจาก1สิงหาคม เพื่อจะหาผลของงวดวันที่16สิงหาคม1บวก5เป็น6 6บวก8เป็น14ได้เลข4นะครับเพิ่มไปทีละ3แต้มนะครับ4เพิ่ม3เป็น7 7เพิ่ม3เป็น10ได้เลข0 0เพิ่ม3ได้เลข3 3เพิ่ม3เป็น6 4 7 0 3 6นะครับตัวไหนจะมานะครับจะมีมาหรือไม่นะครับหลัก10นะครับเป็นสูตรหลัก10บน ของงวดวันที่16นะครับสิงหาคม63นะครับรอผลนะครับว่าจะมีตัวไหนมาหรือไม่นะครับ ตำแหน่งที่เรามาใช้บวกกันนะครับ ก็จะมีหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่1นะครับหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่1ก็ คือเลข 1 เลขหน้าครั้งที่ 1 3 9 1 นะครับหลักหน่วยคือเลข 1 แล้วก็หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่ 2 ออก 575 นะครับ หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่ 2 คือเลข 5 แล้วก็หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่ 1 เลขท้ายครั้งที่ 1 นะครับ ก็คือ 578 นะครับ หลักหน่วยคือเลข 8 เดี๋ยวเรามา ดูสูตรที่ 2 นะครับที่เราจะเอามาเทียบชนนะครับ สูตรนี้ก็เข้ามางวดเดียวกันนะครับที่งวดที่ออก 403 งวดแรกนะครับ5บวก6เป็น11บวก9เป็น20นะครับ ได้เลข 0 สูตรนี้ได้เลข 0 ให้ลด 1 นะครับ ลด 1 แต้มก็จะเหลือ 9 9บวก2เป็น 11 ได้เลข 1 1บวก1ได้เลข 2 2บวก1ได้เลข 3 นะครับ 0 9 1 2 3 ทั้งหมด 5 ตัวเหมือนกันนะครับ ผลรางวัลที่ออกคือ 403 หลัก 10 นะครับหลัก 10 ตัวที่มาคือเลข 0งวดถัดมาครับ4บวก7เป็น11บวก0เป็น11ได้เลข 1 1 11ลด1ก็จะเหลือ0นะครับ0บวก2ได้เลข2แล้วก็บวก1ได้เลข3 3บวก1ได้เลข4 1 0 2 3 4ผลรางวัลที่ออกนะครับงวดนี้9 3 8หลัก10คือเลข3งวดถัดมาครับ8บวก8เป็น16 16บวก5เป็น21 21ลด1ก็ เหลือ20นะครับคือเลข0 0บวก2ได้เลข2 2บวก1ได้เลข3 3บวก1ได้เลข4ได้1 0 2 3 4ผลรางวัลที่ออกคือ4 4 6หลัก10ตัวที่มานะครับคือเลข4งวดต่อมาครับ5บวก7เป็น12 12บวก6เป็น18ได้เลข8 8ลด1เหลือ7 7บวก2ได้เลข9 9บวก1ได้เลข10ก็คือ0 0บวก1ได้1 8 7 9 0 1นะครับผลรางวัลที่ออกนะครับงวดนี้ออก095หลัก10คือเลข9งวดต่อมาครับ0บวก2บวก1ได้เลข3 3ลด1เหลือ2 2บวก2ได้เลข4 4บวก1ได้เลข5 5บวก1ได้เลข6 3 2 4 5 6นะครับผลรางวัลที่ออกคือ5 6 7หลัก10ตัวที่มาคือเลข6 งวดถัดมาครับ8บวก4เป็น12 12บวก5เป็น17ได้เลข7 7ลด1เหลือ6 6บวก2เป็น8 8บวก1เป็น9 9บวก1เป็น10นะครับได้7 8ได้7 6 8 9 0ผลรางวัลที่ออกคือ9 6 7หลัก10นะครับตัวที่มาคือเลข6งวดต่อมานะครับ5บวก4เป็น9 9บวก6เป็น15ได้เลข5ลด1นะครับเหลือ4 4บวก2เป็น6 6บวก1เป็น7 7บวก1เป็น8ได้5 4 6 7 8นะครับผลรางวัลที่ออกนะครับงวดนี้ออก2 5 8หลัก10คือเลข5งวดต่อมานะครับ3บวก3บวก3ได้เลข9 9ลด1เหลือ8 8บวก2เป็น10ได้เลข0 0บวก1นะครับเป็น1 1บวก1อีกเป็น2 9 8 0 1 2ผลรางวัลที่ออกนะครับงวดนี้ออก2 8 6ตัวที่มาหลัก10นะครับคือเลข8งวดต่อมานะครับ8บวก3เป็น11บวก6อีกเป็น17ได้เลข7 7ลด1เหลือ6 6บวก2เป็น8 8บวก1เป็น9 9บวก1เป็น10ได้7 6 8 9 0นะครับผลรางวัลที่ออกของงวดที่ผ่านมานะครับ391หลัก10คือเลข9อันนี้คือสถิติทั้งหมดที่ผ่านมานะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9งวดที่ผ่านมางวดที่10นะครับงวดต่อไปนะครับจะเดินต่อหรือไม่เรามารอลุ้นกันนะครับ ทีนี้เราคำนวณจาก1สิงหาคมนะครับเพื่อจะหาผลของงวดวันที่16สิงหาคมนะครับ5บวก2เป็น7 7บวก5เป็น12นะครับได้เลข2 2ลด1เหลือ1 1บวก2ได้เลข3 3บวก1ได้เลข4 4บวก1ได้เลข5 2 1 3 4 5นะครับตัวนี้จะมานะครับ จะมีมาหรือไม่ เรามารอลุ้นผลนะครับ16สิงหาคมนะครับงวดต่อไป ที่เราจะมารอลุ้นผลกัน ว่าจะมีตัวไหนมาหรือไม่ ถ้าเราสองสูตรนี้มาเทียบชนกันดูนะครับ อย่างงวดแรกนะครับก็จะมีเลข1เลข1เลข4ไม่มีเลข7ไม่มีมีเลข0เลข3ชนกัน3ตัวนะครับมาที่เลข0งวดถัดมา7ไม่มี0มี3มี6 9ไม่มี7 0มี3มี6 9ไม่มีชนกัน2ตัวนะครับมาที่เลข3งวดถัดมาเลข4มี เลข7ไม่มีเลข0มี เลข3มี เลข6ไม่มีนะครับชนกันที่403นะครับ มาที่เลข4งวดถัดมาเลข9เลข2ไม่มีเลข5ไม่มีเลข8มี เลข8เลข1ชนกัน3ตัวนะครับ9 8 1มาที่เลข9งวดถัดมาเลข3ชน เลข6ชนเลข9ไม่มีเลข2ชน เลข5มี งวดนี้4ตัวนะครับชนกันที่3 6 2 5ผลรางวัลที่ออกคือ6 7ตัวที่มาคือเลข6งวดถัดมานะครับเลข3ไม่มีเลข6มี เลข9มี เลข2ไม่มีเลข5ไม่มีชนกันที่6กับ9นะครับ มาที่เลข6งวดถัดมาเลข9ไม่มีเลข2ไม่มีเลข5มี เลข8มี เลข1ไม่มี ชนกันที่5กับ8นะครับออก2 5 8มาที่เลข5 งวดถัดมานะครับเลข9มี เลข2มี เลข5ไม่มีเลข8มี เลข1มี งวดนี้4ตัวนะครับ9 2 8 1ผลรางวัลที่ออกคือ286ตัวที่มานะครับคือเลข8แล้วก็งวดที่ผ่านมานะครับเลข7เลข7มี เลข0มี เลข3ไม่มีเลข6มี เลข9มี ชนกัน4ตัวนะครับ7069ออก391ตัวที่มานะครับมาที่เลข9งวดนี้นะครับงวดนี้เรามาดู เลข4เลข4มี เลข7ไม่มีเลข0ไม่มีเลข3เลข3มีนะครับเลข3เลข4เลข6ไม่มี ชนกัน2ตัวนะครับงวดนี้ เลข4กับเลข3ตัวไหนจะมานะครับ หลัก10นะครับเป็นสูตรหลัก10บนสถิติที่ผ่านมาก็9งวดนะครับ งวดนี้จะเดินต่อหรือไม่ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นไปตามสูตรที่เราคิดคำนวณมาหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ของงวด 16 สิงหาคมนะครับ รอผลของงวด 16 สิงหาคมนะครับ ได้เลข 4 กับเลข 3 นะครับตัวไหนจะมาจะมีมาหรือไม่นะครับสำหรับสูตร หลัก 10 บนนะครับ ท่านผู้ชมลองวิเคราะห์ดูนะครับ สูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับท่านผู้ชมก็ต้อง มีสติและวิจารณญาณนะครับถ้าจะนำไปใช้นะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะเป็น หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยมาให้ เดี๋ยวจะมีหลักหน่วย2สูตรเทียบชนมาให้นะครับขอเวลาแป๊บหนึ่ง ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาชมใหม่นะครับ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรี ทาง YouTube นะครับ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ